ครับผมก็ สวัสดีเพื่อนครูทุกๆท่านนะครับผมครูเกิ้ลนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเป็น part ที่สองของวิชาการศึกษานะครับ ในเรื่องของหลักสูตรและก็การพัฒนาหลักสูตรนะครับ ในส่วนของ part นี้นะครับจะเป็นนะ เกี่ยวกับแนวข้อสอบนะครับแนวข้อสอบนะครับ ที่ผมรวบรวมมานะครับที่ที่เคย สอบมานะครับผ่านหูผ่านตามานะครับก็ จะมานะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับผม เราไปเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับข้อที่หนึ่งนะครับผม ข้อที่หนึ่งนะครับถามว่าใครนะครับเป็นผู้จัดทำหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ กนะครับครุสภา ขกคศ คกพท งไม่มีข้อถูกนะครับ เพื่อนครูคิดว่าข้อไหนครับ คำตอบคือ คอควายครับกพทนะครับก็คือย่อมาจากคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับผมซึ่งคณะกรรมการนี้นะครับก็จะเป็นผู้ กำหนดจัดทำนะครับแล้วก็ให้ความเห็นชอบในส่วนของ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ มาดูข้อสองครับข้อสองถามว่าการที่ประชาชนมีโอกาสได้รับการศึกษาอย่าง เสมอภาคมีคุณภาพเป็นหลักการของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดข้อใดนะครับกไก่ เป็นหลักสูตรการศึกษาเพื่อความเป็นเอกภาพของชาติ ขอไข่เป็นหลักสูตรการศึกษาเพื่อปวงชน คอควายเป็นหลักสูตรการศึกษาที่สนองการกระจายอำนาจ งองูเป็นหลักสูตรการศึกษาที่มีโครงสร้างยืดหยุ่นเพื่อนครูคิดว่าข้อไหนครับ ตอบข้อ ขอไข่ครับเป็นหลักสูตรการศึกษาเพื่อปวงชนนะครับผม ต่อไปนะครับ ข้อสามนะครับ ข้อใดไม่ใช่สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ กไก่ความสามารถในการสื่อสาร ขอไข่ความสามารถในการคิด คอควายความสามารถในการแก้ปัญหา งองูความสามารถในการวิเคราะห์ ข้อไหนครับ ถ้าเราไปดูในวิดีโอติวต่างๆนะก็จะมีสูตรการจำใช่ไหมครับ มีอยู่ห้าเนาะสมรรถนะสื่อคิดแก้ทักเทคอ่าเพราะฉะนั้นในนี้ไม่มีอันไหนครับที่ไม่ใช่ ก็คืององูครับความสามารถในการวิเคราะห์นะครับผม อ่าต่อไปข้อสี่ครับ เป็นความสามารถในการนำกระบวนการต่างๆไปใช้ในการดำรงชีวิตนะครับประจำวัน การเรียนรู้ด้วยตนเองการทำงานนะครับคือสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนข้อใดครับ กอไก่ความสามารถในการสื่อสาร ขอไข่ ความสามารถในการคิด คอควายความสามารถในการแก้ปัญหา งองูความสามารถในการใช้ทักษะชีวิตอ่านะครับ ข้อนี้ ตอบข้อไหนครับ อ่าถ้าดูในโจทย์มันก็จะมีเนาะ keyword ที่ให้เราได้ ได้โยงโจทย์กับคำตอบอยู่นะครับในนี้มันมีคำว่าแล้ว การดำเนินชีวิตประจำวันนะครับก็คือการ อะไรครับงองูนะครับความสามารถในการใช้ทักษะชีวิตนะครับข้อสอบก็อาจจะออกประมาณนี้นะครับอาจจะเอาความสามารถด้านอื่นมาอย่างเช่นเอาการคิดก็จะเอา ความหมาย เอาประโยชน์ประโยค ของแต่ละความสามารถมานะครับถ้าเป็นโจทย์แล้วก็ให้เรา เลือกว่าตรงกับ สมรรถนะข้อไหนนะครับ นะครับต่อไป ข้อห้านะครับเด็กชายเกิ้ล นะครับสามารถเลือกและใช้เทคโนโลยีด้านต่างๆ เพื่อการเรียนรู้ได้อย่างสร้างสรรค์ถูกต้องนะครับคือสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนข้อใดนะครับ ประยุกต์นิดหน่อยนะครับข้อนี้นะครับเป็นวิเคราะห์นะครับ อ่ากอไก่ความสามารถในการสื่อสาร ขอไข่ ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี คอควาย ความสามารถในการแก้ปัญหา งองูความสามารถในการใช้ทักษะชีวิตอ่าในนี้ก็มี keyword ให้เราเลือกอยู่ก็คือ เทคโนโลยีนะครับวันนี้ก็ต้องตอบ ขอไข่ ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีนะครับ เป็นไงบ้างครับผ่านมาห้าข้อแล้ว น่าจะทำได้กันนะครับ ข้อสอบง่ายๆครับไม่ยากนะครับ ทำบ่อยเจอบ่อยนะครับเราจำได้นะครับ อ่าข้อหกครับ สิ่งที่ผู้เรียนพึงรู้และปฏิบัติได้คือข้อใดนะครับ กอไก่มาตรฐานการเรียนรู้ ขอไข่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คอควาย ตัวชี้วัด ก็งองูคุณลักษณะอันพึงประสงค์อ่าข้อนี้ ง่ายนะครับเนาะ ตอบข้อ คอควายครับตัวชี้วัดนะครับผม ต่อกันเลยครับข้อเจ็ดอ่าข้อนี้ก็น่าจะ ทำได้นะครับ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับตามหลักสูตรแกนแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดมีกี่ลักษณะนะครับ กอไก่สองลักษณะ ขอไข่สามลักษณะ คอควายสี่ลักษณะ งองูห้าลักษณะ อ่าข้อนี้ตอบข้อ ขอไข่ครับสามลักษณะนะครับก็จะมี กิจกรรมแนะแนวนะครับกิจกรรมนักเรียนกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์นะครับก็ใช้ย่อแนะนักสังหรือแล้วแต่การที่เราจะจำนะครับมันไม่ยากครับ ต่อไปนะครับ ข้อแปด กิจกรรมที่มุ่งพัฒนาความมีระเบียบวินัยนะครับความเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีนะครับความรับผิดชอบการทำงานร่วมกันเป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ในข้อใดนะครับ กอไก่กิจกรรมแนะแนว ขอไข่กิจกรรมนักเรียน คอควายกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ งองูไม่มีข้อถูกอ่า ข้อนี้นะครับพึ่งพัฒนานะครับความมีระเบียบวินัยความเป็นผู้นำที่ดีนะครับ ก็ต้องเป็นข้อ ขอไข่ครับกิจกรรมนักเรียนนะครับผม ต่อกันเลยครับ ข้อเก้าอ่าข้อนี้น่าจะง่ายนะครับ ข้อใดคือกิจกรรมนักเรียนนะครับ กอไก่ ลูกเสือเนตรนารีนะครับ ขอไข่ชุมนุมชมรมนะครับคอควายนักศึกษาวิชาทหารงองูถูกทุกข้อนะครับผม กิจกรรมอะไรครับผมเป็นกิจกรรมนักเรียนตอบ ทุกทุกข้อนะครับข้อนี้ใช่หมดเลยนะครับหรืออาจจะมียุวกาชาดนะผู้บำเพ็ญประโยชน์อะไรเข้ามารอดออะไรก็ได้นะครับผม ต่อไปครับ ข้อสิบครับ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดระดับการศึกษาเป็นกี่ระดับครับ กอไก่สองระดับ ขอไข่สามระดับ คอควายสี่ระดับ ห้า เอ่อ งองู ห้าระดับ ข้อนี้ตอบอะไรครับ ตอบข้อ ขอไข่ ครับผมสามระดับนะครับก็จะมี ระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายอันนี้ในส่วนของ การจัดระดับการศึกษา นะครับในหลักสูตรนะครับผม ต่อไปครับ ข้อสิบเอ็ด ข้อใดไม่ใช่ระดับการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดอ่าข้อนี้ถ้าเราตอบ ข้อสิบได้นะครับข้อนี้เราก็น่าจะตอบได้นะครับ กอไก่ การศึกษาระดับ การศึกษาปฐมวัยนะครับขอไข่ระดับการศึกษาปฐมศึกษา ขอควายระดับการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้น งองูระดับการศึกษา มัธยมศึกษาตอนปลายอ่า เราจำได้แล้วเนาะ สูตร ถมต้นปลายอ่าข้อที่ไม่มีก็คือ กอไก่ครับที่ไม่ใช่นะครับ ระดับการศึกษาปฐมวัยนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อสิบสอง ระดับการศึกษาประถมศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กำหนดให้ นะครับมีเวลาเรียนรายวิชาพื้นฐานนะครับตามข้อใดนะครับกอไก่ แปดร้อยยี่สิบ ชั่วโมงต่อปีนะครับขอไข่แปดร้อยสี่สิบ ชั่วโมงต่อปี คอควายแปดร้อยแปดสิบ ชั่วโมงต่อปี งองู เก้าร้อย ชั่วโมงต่อปีนะครับข้อไหนครับในรายวิชาพื้นฐานที่กำหนดไว้ในระดับประถมศึกษา อ่าตอบข้อปึ๊บ ขอไข่ครับ แปดร้อยสี่สิบ ชั่วโมงต่อปีนะครับในระดับประถมศึกษา อ่า ข้อสิบสาม ระดับการศึกษาประถมศึกษาตอนต้นนะครับตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี้นะครับกำหนดให้มีเวลาเรียนวันละเท่าใดนะครับมัธยมศึกษาตอนต้น ก็ไก่วันละไม่เกินห้าชั่วโมง ขอไข่วันละไม่เกินหกชั่วโมง คอควายวันละไม่เกิน อ่าไม่ใช่นะขออภัย คอควายวันละไม่น้อยกว่าห้าชั่วโมงนะครับงองูวันละไม่น้อยกว่าหกชั่วโมงนะครับข้อไหนครับศึกษาตอนต้นนะครับ ตอบข้อ งองูนะครับวันละไม่น้อยกว่าหกชั่วโมงนะครับ ตอนปลายก็เหมือนกันนะครับไม่น้อยกว่าหกชั่วโมงอันนี้เสริมให้นะครับผม ต่อไปข้อสิบสี่นะครับ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับในระดับประถมศึกษานะครับได้กำหนดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ไว้ตามข้อใดนะครับ อ่าก็ไก่ปีละ หนึ่งร้อยชั่วโมงขอไข่ปีละหนึ่งร้อย สิบชั่วโมงคอควาย ปีละ หนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงงองูปีละหนึ่งร้อยสามสิบชั่วโมงอ่าข้อไหนครับ ตอบข้อ คอควายนะครับปีละ หนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงหรือหนึ่งร้อยยี่สิบ ยี่สิบชั่วโมงต่อปีนะครับผม ต่อไปข้อสิบข้อสิบห้านะครับข้อสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับ ในส่วนของหลักสูตรและการพัฒนาหลักสูตรซึ่งผม เอามาแบบย่อๆนะครับเอาที่ที่ เคยออกบ่อยนะครับผม ที่ผมไปสอบสอบมานะครับ ข้อสิบห้าตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ได้กำหนดเวลากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนไว้ตามข้อใด กอไก่ปีละหนึ่งร้อยสิบชั่วโมงนะครับขอไข่ ปีละหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับ คอควาย รวมสามปีสามร้อยสามสิบชั่วโมง นะครับ งองูนะครับรวมสามปีสามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบชั่วโมงนะครับ ข้อไหนครับผม ง่ายนะครับข้อนี้ตอบข้อ งองูนะครับรวมสามปีนะครับสามร้อยหกสิบชั่วโมงนะครับ อ่ะสำหรับนะครับ แนวข้อสอบนะครับแบบฝึกข้อสอบหลักสูตรและการพัฒนาหลักสูตร ที่ผมได้จัดทำขึ้นมานะครับสิบห้าข้อก็ น่าจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนครูนะครับที่ จะ นำไปใช้เป็นความรู้นะครับในการสอบบรรจุครูผู้ช่วยนะครับ ก็เดี๋ยว ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องไหนนั่นก็คอยติดตาม ชมกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ